เดินกลับบ้านจ้า ตอนเนี้ย สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาที ดูว่า เราเดินถึงบ้าน ตอนกี่โมง ดูกันว่าเราจะเดินถึงบ้านตอนกี่โมง อ๋อแค่นี้ก่อนไปตั้งใจเดินก่อนเดี๋ยวรถชนเอา ถึงวัดจีนแล้ว แล้วเราก็จะเดินกันต่อไป นิดเดียว อีกนิดเดียวที่ไม่ได้แปลว่านิดเดียว สุดท้ายอีกยาวไกลเนาะ เอาล่ะไปต่อ ทางเดินมีให้อยู่น้อยในช่างน่าสงสารโอ้โห กลัวรถชนจังเลยอ่ะ แต่กูไม่มีเงินว่ะวันเนี้ยกูต้องเดินกลับบ้าน <laughs> เดินจนจะถึงปารีสแล้วอ่ะ <laughs> ถึงปารีสแล้ว <laughs> ก็คือลมดีมากไปอีก ว้าวตัวต้นคริสต์มาสด้วย ฉันเดินอยู่ที่ลอนดอนแน่ๆ แต่ว่าตอนที่เราอัดอะคือมันมีพื้นที่ให้เราเดินเยอะนะเราเลยกล้าเอาขึ้นมาอัด ไม่งั้นเราไม่กล้าขึ้นมาอัดเรากลัวรถชน สวยอะเห็นปะ สวยมาก สวยมากเลย <laughs> เดินต่อแล้ว โอ้เห็นกลุ่มนกกรไหม ว้าว พอเดินกลับบ้านก็ทำให้เห็นวิวสวยๆนะ ที่แบบเห็นแบบละเอียดขึ้นนะ เมื่อกี้มีคนเดินมาขายขนมด้วย อืม น่าจะนั่งรถกลับบ้านยังไม่มีเลยนะตรงนี้ไปซื้อขนมอ่ะ <laughs> เอาล่ะเราก็ เดินมาได้สักพักใช่ป่ะ ก้อนหินที่เข้าไปในเท้า ก็คือเราเลือกที่จะใช้เส้นทางที่แบบซอยในหมู่บ้านอย่างเงี้ย เออ แทน คือมาถึงมันเดินแล้วมันก็ทะลุข้างหลังได้ใช่ปะแทนที่จะไปเดินถนนเส้นหน้าเพราะว่าถนนเส้นหน้ารถเยอะมากรถขับน่ากลัวมาก แต่ฉันก็ยังมีรถเพราะฉะนั้น เราเดินทางเนี้ย จะน่าจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ ไอ้เส้นข้างหน้าที่เราจะไปทะลุเนี่ยมันก็จะเป็นถนนที่คนเขาจะออกมาวิ่งกันเยอะๆด้วยเพราะฉะนั้นอะ เออดูกลมกลืนกับเขาตอนดีกว่าอย่าไปเจออยู่ริมถนนคนเดียวอะไร โอเค ฉันเจอสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นที่ไม่มีเด็กเล่น อาจจะเพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดแหละ โอเค ซอยเนี้ยตอนที่นั่งรถอะ ซอยไม่ได้ยาวขนาดนี้นะ <laughs> ทำไมพอเดินแล้วซอยดูยาวจังวะ แต่ก็ ในที่สุดเราก็เดินมาถึง สุดซอยแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานแล้ว ก็จะไปตรงที่เขาวิ่งกันแล้วแหละ เป็นไงล่ะ ถนนโล่ง ธรรมชาติได้ใจ ทีเนี้ย เดินแบบโล่งๆได้สบายใจเลย <laughs> ถึงจะมีรถบ้างแต่ก็น้อยกว่าถนนเส้นหน้าเยอะ เพราะฉะนั้นเดินเส้นนี้ดีกว่า แล้วก็ เส้นเนี้ยบางคนก็จะ มาวิ่ง วิ่งจ็อกกิ้งวิ่งอะไรเงี้ยตอนเย็นน่ะก็ถูกปะ ถ้าจะมาเส้นเนี้ย ก็คือ ธรรมชาติเงียบสงบแล้วก็มีคนวิ่งใช่ปะปลอดภัยกว่าเส้นหน้าเยอะ วู้ ธรรมชาติและความเงียบสงบที่แท้ทรูไหว อ๋อเขายิงปืนไล่นกแหละ <laughs> วู้ ธรรมชาติแสนสวย <laughs> แต่พระอาทิตย์อะ ว้าพระอาทิตย์อยู่ในมือฉันแหละ <laughs> โหรู้สึกสงบมากๆเลยอะ รู้สึกเหมือนได้มาพักร้อนเที่ยว อยู่กับธรรมชาติเลยอะแค่เดินกลับบ้านอะ ดูดิ ยอด ให้ความสงบแบบแปลกๆจังเลย แล้วฉันก็เห็นสิ่งเดินตามฉัน จะมากัดกันไม่ได้นะ ว่า อันนี้น่าจะเรียกว่าเครื่องดูดน้ำ ใช่ โอ้โห คลองที่ใสสะอาด โอเค เมื่อกี้ ก็คือมีคนขับรถผ่านไปผ่านมาแหละใช่ไหมเขาก็แบบว่าเออไปไหนเขาไปส่งไหมเห็นฉันอะคือเดินเล่นดูนะสงสารแล้วว่า <laughs> เออ คนไทยเนี่ยเป็นคนดีนะที่บอกว่าโอเคไม่เป็นไรฉันเดินออกกำลังกายไปในตัวแต่ เออขอขอบคุณเขาไป นะเวลา เห็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทยจริงจริง ไปเดินต่อ อีกไม่นานก็จะถึงแล้ว คงไม่นาน <laughs> รู้ไหมสิ่งที่น่ากลัวตอนเดินคืออะไร คือหมา หมาที่อยู่รอบๆตรงเนี้ยก็คือ หมามันเห่าฉันเลยบางทีฉันก็กลัวมันจะมากัด นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวฉันว่า <laughs> ก็หมากัด โอ๊ยแต่สิ่งที่ดีก็คือ ลมพัดตลอดทางเลยอะคือแบบว่า ดูผมฉันสิ <laughs> แต่การใดๆก็คือลมพัดตลอดทาง มันก็ทำให้เรารู้สึกโอ้ enjoy จ้าลมพัดตลอดทาง ไปกันต่อวัยรุ่น จะเข้าในส่วนของหมู่บ้านแล้วทุกคน ห้าโมงสามสิบสี่ ก็คือหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงบ้านจ้า แต่ก็ไม่ไกลอะ ไม่ไกลอีกนิดเดียว จิบจิบ ในที่สุดเราก็เดินไปถึงตรงบ้านสวนสาธารณะเอ้ยสวนสาธารณะแล้ว ก็ประมาณชั่วโมงกับอีกนิดๆเกือบชั่วโมงครึ่งตีสักชั่วโมงกับอีกประมาณสิบห้าถึงสิบนาที ก็โอเคโอเคเลยแต่ดีหน่อยที่ลมพัดก็เลยทำให้รู้สึกว่าการเดินได้เอ้ยการที่แบบว่าเดินชิวๆก็รู้สึกว่าเดินเล่นแบบบ้า